สวัสดีครับผมชื่อวิรยุทธ์คำนินนะครับ เป็นเจ้าของสวนเกษตรอินทรีย์นะครับสวนยายเนียงนะครับ สวนยายเนียงแห่งนี้นะครับ ก่อตั้งขึ้นมานะครับ ในปลายปีหกสิบนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบ เดิมทีเนี่ยผมทำงานประจำนะครับ อยู่กับโรงงานเอกชนแห่งหนึ่งนะครับคือจากงานประจำที่เราทำอยู่เนี่ย มัน มันค่อนข้างจะ มีความเครียดนิดนึงนะครับ ด้วยลักษณะงานแล้วก็ในตำแหน่งหน้าที่งานของเราที่เราทำอยู่นะครับในเรื่องความรับผิดชอบก็ ค่อนข้างจะสูงแล้วก็เยอะนะครับซึ่ง เวลาพักผ่อนก็น้อยนะครับ จนทำให้เรา ต้องหันเหชีวิตนะครับ ทิ้งจากงานประจำนะครับ ที่เราทำมาประมาณยี่สิบแปดปีนะครับหันมาทำเกษตรอินทรีย์นะครับ ได้เข้าไปอบรมในเรื่องของโครงการหนึ่งไร่หนึ่งแสนแล้วก็บังเอิญว่า ได้ไปฟังท่านอาจารย์หลายๆท่านเขาพูดนะครับเกี่ยวกับเรื่องเกษตร ทฤษฎีใหม่หรือเกษตรอินทรีย์ทั่วไปเนี่ย แล้วก็บังเอิญมันก็มาตรงกับ ในหลวงรเก้านะครับท่านสวรรคตพอดีนะครับ เลยทำให้ ให้ผมเนี่ย เกิดแรงบันดาลใจขึ้นมา เริ่มต้นเดิมทีเนี่ยการทำเกษตรนะครับผมมาปลูก